สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ ยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใด ชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ กะบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องจ๋า ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะค่ะ แนวทางนี้เป็นแนวทางของแอดยันนะคะ แอดยันเพิ่นบอกว่าแนวทางน่าจะเป็นแนวทางล่างเพิ่นนะจ๊ะ เอาพี่น้องแคปหน้าจอ ชุดเต็มเพิ่นมีเลขเด่นอยู่ที่ 7823 เนาะจ๊ะ อันใดโตเลขหลายต้องขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องเนาะค่ะเนาะ ยายไพบ่ได้อ่านให้เนาะพี่น้องเนาะ มักตัวใดก็ค่อยพิจารณาไว้ตัวนั้นก็ได้นะคะ พี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอันเทพบรรลือสูตรขั้นเทพเนาะจ้ะ ไอ้หม่ำอยู่ในนี่เด้อพี่น้องเด้อ ดูให้จบ แอดรัชนกสรุป 3 ตัวบนดูให้จบ ยายไพลงสองคลิปเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะ สามตัวบนตรงแคปหน้าจอ ยายไพบ่ได้อ่านให้นะคะ เพิ่นอาจจะเน้น 91 กับ 79 เนาะ เทพบรรลือสูตรขั้นเทพเนาะพี่น้องเนาะ มักตัวใดก็จวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นได้ เพราะทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายนะคะ โค้งสุดท้ายแนวทางของแอด แฟนๆ ว่าแม่นยายไพลงให้พี่น้องก็ได้ลงเลยเนาะ เอา คู่ดับแต้มรวมสองตัวล่าง คู่ดับล่างเนาะพี่น้อง ของเด็กตากเนาะจ้ะ เอาเลขดับไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอาเลขดับไปก่อนพี่น้องคะ แคปหน้าจอเลขดับไปได้เลยนะคะ พี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางมาตัวข้าเด้อพี่น้องเด้อ มาตัวข้า เพิ่นบอกว่า เพิ่นบอกอันนี้ของแท้เด้อ เป็นหยังคือเป็นแบบนี้ เดี๋ยวยายไพสิเว้าให้ฟังเนาะ แอดเปลี่ยนรูปใหม่เด้อว่าซั่น เพิ่นว่าใส่รูปตอนเข้าวงการใหม่ๆ ว่าซั่น สำหรับแนวทางของอันมาตัวข้าเนาะ เพิ่นบอกว่าเด่นบนล่างงวดนี้อยู่ที่ 7 และ 8 นะคะพี่น้องนะ เด่นอยู่ที่ 7 และ 8 เพิ่นบอกว่าชอบส่วนตัว 327 427 137 และ 527 เนาะ มักตัวใดก็พิจารณาตามเพิ่นได้ เพราะทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางนะคะพี่น้องคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางลอตโต้แมทริกงวดนี้เด่น2นะคะพี่น้องคะเด่น2ล่างของลอตโต้เด่น2มาได้บนล่างลอตโต้แมทริกนะคะพี่น้อง พิจารณาตามเพื่อนใดเนาะเพราะว่าทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางนะคะพี่น้องค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าแอดแสงเดือน ชุดเน้นบน0617 2815พิจารณาได้จวดจาดฟาดเบิ่มค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดตาเพิ่นบอกว่าหน่วยรางอยู่ที่9พี่น้อง มา90บ่ แต่ว่าก็จะบอกว่า20มาแห้งเนาะ20มาแรงจวดจาด90ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับผู้ใดเนาะแนวทาง สายด่วนแอดมาหน่อยพรุ่งนี้เช้าถ้าเพิ่นมาก็จะเป็นมื้อเช้าเด้อพี่น้องเด้อถ้าเพิ่นมายายแพงจะลงคลิปแรกให้เลยนะจ๊ะถ้าเพิ่นมาสายเนี่ยจะเป็นคลิป2ถ้าคลิป2ยายแพงจะรอ จะถ้าลงแอดมาหน่อยแล้วลงซา ยายแพงก็จะรอ ถ้าเกิน9 โมงเนาะยายแพงจะลงก่อนเนาะ ถ้ารอเกิน9 โมง9 โมงยายแพงจะพยายามลงให้เป็นคลิปแรกเนาะถ้าเพิ่นมาหลัง9 โมงก็จะเป็นคลิป2คลิป2ก็จะสายแน่ได้พี่น้องเนาะมาหน่อยค่อยหักสายด่วนเพิ่นนะจ๊ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางวิกสังกะสีเนาะค่ะชนกันนะคะรวมกันชนกันอยู่ที่8 8ทางเทิง8อะไรดี480หรือ486ว่ามาไปน้อง80 82 86 84ว่าไปเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะ แบ่งปันฟรีว่าสั่นสำหรับแนวทางคนไทยหัวใจสิงพี่น้องจ้างวดนี้เด่น014เนาะจ้ะแคปหน้าจอเด่นบนนะคะรัฐบาลไทยคนไทยหัวใจสิงแคปหน้าจอตอนนี้ได้เลยเนาะพี่น้องเนาะทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเด้อค่ะพี่น้องค่ะยายไพ่กับพยายามหามาให้เต็มที่เนาะพี่น้องเนาะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ไม่ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอัน เป็นแนวทางสูตรนี้ยายไพ่กับมาของคนอยู่ในสูตรนี้นะพี่น้องงวดที่แล้วเขา504น้องงวดนี้84 81 94และ91มักตัวใดจวดตามเพื่อนใดทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพื่อนบอกว่ารัฐบาลไทยงวดนี้เด่น2 82 482 486พะนะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดเพนเนาะ8901นะคะพี่น้องถือหวดอยู่เนาะต่อไปเลยค่ะเซียนท่าทรายเทียนซาไทยบอกว่างวดนี้เด่น7รอง8เซียนท่าทรายนะไอ้หม่ำบอกว่าเด่น6รอง7แสดงว่าเซียนท่าทรายกับไอ้หม่ำชนกันอยู่ที่7 7อะไรดีพี่น้องคะ7สิมาบนหรือว่า7สิมาล่างพิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้พี่น้องถามหาหลายเมื่อเช้า ยายไพเอาสองอันมาซ้อนกัน แต่ว่าอันนี้บ่เห็น ก็เลยเอามาลงให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งงวดที่แล้วเพิ่นถามมายายไพก็คือบ่เห็นบ่าวเฮงอีสานใต้เนาะงวดที่แล้วยายไพก็เลยเขียนในคอมเมนต์เพิ่นบอกว่าเพิ่นได้13นะจ๊ะพี่น้องจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่า272 72กับ22งวดนี้จวดบ่ยาก2คู่เท่านั้น พี่น้องถ้า72 72จะเป็นตัวเต็มตลอดเอา22เนาะพี่น้องเนาะ72จะเป็นตัวเต็มตลอดเลยยายไพจะมักบอกให้พี่น้องฟังนะคะพี่น้องคะตัวไหนเต็มบ่เอานะคะเอาตัวไว้บ่เต็มเนาะถ้า72เต็มพี่น้องเอา22จวดเน้นๆนะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างแบบมาตัวนะคะเบาก็ได้ดอก เจ็บๆอยู่อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเด่นล่าง1กับ5นะจ๊ะมา1เนาะงวดที่แล้วเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่า2กับ6มาตัวใดตัวหนึ่งเพิ่นบอกว่ารับรอง26แน่นอนข้างล่างพะนาเพิ่นว่าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอสตางค์10หน่วยบนแบบเน้นเป็นเลข10หน่วยบนเป็นเลขคี่พะนะพี่น้อง13579เนาะค่ะอันนี้คือแนวทางเทิงนะคะต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า10หน่วยบน1กับ7 17กับ19ว่าซั่นพี่น้องเอาเป็นเลขคี่ของเพิ่นอีหลีเด้เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเม็ดเดียวแค้นๆ315สำหรับแนวทาง แอดนายเนาะหรือว่าแอดมาเมิดนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้ว504ว่าซั่นงวดนี้315นะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเด่น8นะคะแอดแวนแล้วบอกว่างวดนี้8มาแน่นอนฟาดไปเลย82ว่าซั่น81 87 8 75และ85 582ว่าซั่นยายไพ่เน้น482แอดแวนเพิ่นบอกว่า582 482 480นะคะ472นะคะพี่น้องต่อไปเลยจ้ามาเร็วบอกว่าเด่น4 5 4 9เนาะอันนี้เป็นแนวทางพ่อยายวิทย์นะคะพ่อยายวิทย์บอกว่างวดนี้28 29และ20นะคะพี่น้อง มาเบิ่งค่ะสูตรนี้เพิ่นบอกว่าเลขดับบนนะคะเลข แม่เยอรมันเพิ่นว่าจังซี่ล่ะ เลขดับบนงวดหลับดับหรือหลักร้อยเนี่ยสถิติบนล่างว่าซั่นโอ้มาเด่นมาได้บนล่างงวดที่แล้วเด่น5มาหาหลักร้อยเนาะงวดนี้หามาคือเก่าว่าซั่นพี่น้อง5อะไรดีพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เป็นแนวทางของแอดชายกูด เพิ่นบอกว่าส้น3วิ่ง3 8 3 9 3บ่ชัดขอโทษแนวทางเทิงเพิ่นเนาะ แนวทางเทิงเพิ่นค่ะพี่น้องแอดชายกูดเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเฉลิมพลลำพูนว่าซั่นเลขเด่นเพิ่นบอกว่าเด่น1 1มาหลักหน่วยหลัก10และหลักหน่วย หนึ่งอะไรดีล่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า ชุดเน้นล่างว่าสั่นแอดแสงเดือน 20 60 39 และ 69 นะพี่น้อง โค้งสุดท้ายพี่น้องจ้าโค้งสุดท้ายสำหรับแนวทางของแอดฟินนิกเนาะเพิ่นบอกว่า 2 มาแน่นอนนะจ๊ะ2 21 26 29 แน่ๆแล้วล่ะ 26 62พะนะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง 10 บน 1 กับ 3 เอางวดที่แล้วได้ปีที่แล้วบ่เนี่ย16/7 อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเด่นล่างมาตัวสำหรับแนวทางของอัน คนบางระจันเนาะเด่นล่างแบบ3โตมาโตเพิ่นนะงวดที่แล้ว721มา1ออก31งวดนี้832 2มาแห้งพี่น้องล่างงวดนี้ยายไพจะบอกเลยว่า2มาแรงนะคะงวดนี้เนาะ มากับพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางนะคะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเอลเดนเนาะเด่นบนล่างเนาะค่ะสรุปเด่นบนล่างบนเด่น6กับ7นะคะ074 065ถืองวดบ่ล่ะพี่น้องถือก็ได้ยายไพ่มักเอาตั้งงวดเก่าๆมาลงให้ข่อยเบิ่งแล้วว่าซั่น975นะจ๊ะ2ตัวเด่นอยู่74 65และ67เนาะข้างล่างก็เด่น6กับ7คือเก่า62 71และ75เอลเดนเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าปิดท้ายโดยแนวทางของแอดรัชนกตำไทยเนาะ073 052ตัวเน้นเนาะเด่น7กับ6เด่นบน7กับ5พนา2ตัวแคปหน้าจอ เดี๋ยวรอเบิ่งสรุปอีกรอบนึงเนาะแอดรัชนกเนาะเพราะว่าอันนี้น่าจะยังบ่ทันสรุปเนาะค่ะถ้าเพิ่นสรุปเพิ่นจะฟันมาในเม็ดเดียวเนาะสำหรับแนวทางแอดรัชนกเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า